สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนอยู่กับรายการ แคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Kamen Rider Agito ครับผม โอเคโอเคมาต่อนะกับไรเดอร์คนสุดท้ายนะผมกับไรเดอร์ จี ที นะหรือกระสอบทรายแห่งโลกอากิโตะนะผม โอเคไป
いよいよ出番よ。
โอเค
氷川君、根性見せなさい。
อันนี้น่าจะเสียงเอซิมิโกะนะหัวหน้าเรา มาเขาว่าไม่มาเลยนะมาเลยนะจอดรถ
ジーエムゼロワンアクティブ。発砲を許可します。
了解。
โอเครับทราบ นี่หาโนนนะโอเคไฟฮับฮึบโอเคสามเหลี่ยมก็ไม่มีอะไรนะกดสามเหลี่ยมฮึบฮับเฮ้ยอ้าวอื้ออื้อฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับ
いい感じよ。
ฮึบฮึบฮึบอุ้ยฮึบฮับอุ้ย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 แม่งใส่กูโอ้โหโอ้โหโผล่มากูก็โอเวอร์เลยโผล่มากูก็ตายอะไรเงี้ยเหมือนกิวแม่งประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนี่ยกูแพ้อีกแล้วแพ้รอบแรกอีกแล้วทำไมเล่นตอนซ้อมทำไมกูได้รอบเดียววะเหี้ยอือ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 โอเคฮับตูมอือเฮ้ยเป็นไงบ้างอือตูมเอือเกลเปอร์แต่ในซีรีส์นี่อากิโตะมาช่วยนะโอเคต่อไป ลงรถไปแล้ว
ジーエスゼロスリー active。
อันนี้ใช้เลื่อยนะ อือ
いい感じよ。
อือฮะอืม ฮับ
いい感じよ。
อือฮับ ฮับฮับฮับ อือ อุ้ย
何やってんの。
ฮับ
いい感じよ。
ฮึบ โอเคเลื่อยแทงอืออือฮับฮะ อือ ตูมเออเกลเปอร์ โอเค stage ต่อไป โอเคเจออนนท์แมงป่องนะ
ジーエスゼロスリーactive。
โอเคอันนี้ถือสองอาวุธเลย ไฟ อุ้ยอุ้ย ฮับ อือ อือฮะอืม
いい感じよ。
ฮึบฮะ
いい感じよ。
ฮับฮับฮับ
いい感じよ。
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยแม่งปลากู
何やってんの。
ปลาขวานมา ฮึบอุ้ย ฮับ อืม ฮับฮับ โอเคมาอื้อ แล้วก็ยิงต่ออื้ออื้อเยี่ยมเกลเปอร์ เออ ตูมเออ โอเคด่านต่อไป โอเคเจอกิวนะ กิวกำลังข้างเลย ไฟ ฮะ ฮะฮะ อืมอุ้ย บ้าอืออือ อุ้ย
何やってんの。
อุ้ย
何やってんの。
อุ้ยอืม ฮะ อุ้ย โอ้โหเหี้ย อ้ว โดนอีกแล้ว อืม
オペレ
อืม อือ อืออือ ฮะอืม
いい感じよ。
ฮะ อุ้ย อุ้ย
何やってんの。
อุ้ย อืม ฮับ ฮับฮับเออกลางหลัง ฮับ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดอย่างเดียวนะมึง เออเออเป็นสิงโตหรือไง เออเออเออมา ฮึบ เออเออ สรุปว่าหนีไปได้นะ ตัวเอกทุกอย่างหนีไปได้อยู่แล้ว เยี่ยมดาต่อไป โอเคเจอ พนมแมงกะพรุนนะ แล้วก็มาหยิบอาวุธที
ジーエムゼロワンアクティブ。
โอเค อันนี้ ฮับอืม พัดอุ้ย
何やってんの。
อุ้ย เออ เออไป เออไปที อุ้ย อุ้ย เออ อัพ ฮึบฮับ อืมอืมอืม
いい感じよ。
อืม
いい感じよ。
ฮึบ เออพะเออ เออ เออไป ฮึบ เต็มตัวยิง ตุ๊บเออ ตุ้มเออแกไปอะ โอเค stage ต่อไป โอเคเจอนี่ละ ใกล้เจอลาดบอลแล้วโอเคสองตัวเสือ เสือสองตัวนะ สีส้มกับสีน้ำเงิน อุ้ย
何やってんの。
โผล่มากูก็โดนเลยนะมึง ฮับเออ ฮึบ ฮับอุ้ย ฮับอุ้ยอุ้ย อุ้ย
何やってんの。
อุ้ยอุ้ยอือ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  ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮับฮับ โอเคอืม ฮับ อืมอืม ฮับฮับเออ โอเคมาเฮ้ย ฮับ ฮ่า เออ ตูมเออแกละเปอ โอเคด่าสุดท้าย โอเคเจอ last boss เออเออก็ตายอีกรอบแล้ว เออ ตายประจำ โอเคไฟ นี่ต้องรวมอาวุธละ ฮะเออ ฮับ ฮับ ฮ่า ฮับฮับ ฮะ
いい感じよ。
ฮะ อุ้ยอือ ฮับ เออ
いい感じよ。
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ฮับ อุ้ยอุ้ย เอาอีกแล้วกู อืม เออเออ ไปเร็ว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 จะหมดแล้ว อือ แล้วก็ยิงซ้ำเออเออ เออ ไม่เป็นไร ถ้าที่ไหนกันเรา เออตูมไก่ละไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละบายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเคไป ละ